Prepare and work.
แกล้งมดแกล้งมดสวัสดีค่ะทุกคนเจอกันในเพจ Benny To Fit ค่ะยามเย็นค่ะรอบเย็นก็มานะคะรอบเย็นก็มาเพิ่งเห็นตัวเองนะว่ามีเสื้อผ้าสีชมพูเยอะมาก
หนูมีแต่สีดำ
ว่ามีแต่สีดำเหรอมดขาวไงคนดำๆก็จะมีสีแชดๆเอ้ยไม่ได้อยู่ใกล้มันไม่ได้เราตัวสั้นนะคะเราต้องอยู่หน้าๆดูอย่ามาตามอย่ามาตาม เป็นมดสูงเท่าไหร่คะ
173ค่ะ
เป็นสูง158ค่ะดูสิคะทุกคนเกลียดมัน อยู่ข้างหน้า
หนูก็ดูเหมือนตัวใหญ่ยักษ์เลยอ่ะ
นะคะ เวลาเราอยู่ใกล้กันนะมันจะดูแบบต่างไซส์กันมากเลยอยู่ไกลๆกันแบบนี้กำลังสวยค่ะทุกคนนะเราสวยในแบบของเรามดก็สวยในแบบของมดโค้ชก็สวยในแบบของโค้ชดังนั้นอย่าไปเทียบตัวเองอย่าเอาตัวเองมาเทียบกับคน size mini ว่าทำไมหนูถึงไม่ไปดูเล็กกระทัดรัดก็มึงสูงนี่ก็โมโหตัวเองเหมือนกันทำไมใส่อะไรก็ขากองวะซื้อกางเกงขายาวมาก็เป็นขาสั้น
เดี๋ยวต้องตัดมาให้หนูไปต่อ
นั่นแหละ
พอเวลาซื้อกางเกงอยากจะบอกว่าซื้อไซส์คนไทยไม่ได้นะคะ
ซื้อคะ
ต้องไซส์ฝรั่งแบบว่าใช่พอดีแต่คนไทยนี่หนีน้ำค่ะทุกคน
ไซส์ฝรั่งยาวๆ ซื้อไซส์ยาวหนีน้ำอันนี้ต้องซื้อ5ส่วนใส่
จริงๆ
จะได้ตะตุ่มพอดีทุกคนค่ะดังนั้นเราสวยในแบบของเราเป็นในแบบของเราอย่าเอาตัวเองไปเทียบกับใครนะคะเทียบกับตัวเองคนเมื่อวานว่าเราอะเก่งแล้วหรือยังดีกว่าคนเมื่อวานแล้วหรือยังนะคะมาเดี๋ยววันนี้นะคะจะพาเล่นหน้าท้องทุกคนเพลงเพลงเพลง เสือไว้ข้างๆก่อนเก็บเสือไว้ข้างๆก่อน เก็บเสือไว้ข้างๆก่อนเก็บเสือข้างๆก่อน พาเล่นหน้าท้องในทางก่อนทุกคน หายใจเข้าออกเสมอ ขยับตัวขยับตัวเดี๋ยวเราจะไปพร้อมเพลงนะคะวันนี้เป็นใช้เพลงที่มีชื่อว่า Tabata Workout นะคะจะเป็นการจับเวลา20 วินาทีพัก10 วินาทีมีทั้งหมด8ยกต่อ1 chapter ค่ะวันนี้เราเล่นกัน4 chapter ใช้เวลา25 นาทีพร้อมแล้วนะคะทุกคนอย่าลืมเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ ท่าแรกเอาเบาๆก่อนนะคะ ตีเข่า คลิก ตีเข่าคลิกเล่นข้างเดียวตีเข่าคลิกเกร็งหน้าท้องดึงขึ้นมาตีเข่าเตะไปด้านหน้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 าข้างเดียวอ้าว
2, 1.
เย่เดี๋ยวเราจะทำด้านข้างให้ดูนะทำด้านข้างให้ดูนะคะทุกคน ตีเข่าขึ้นมาและคลิกไปด้านหน้าแบบนี้นะคะ มือไม่รู้กำตั้งการ์ดไว้อ้าวตีเตะ ตีเตะ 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 ตีเตะอ้าว อ้าว ช้าๆก่อนช้าๆก่อนค่อยๆบิวตัวเองขึ้นมา
1. Rest. Cycle 2.
ขยับตัว เราจะเล่นเป็นแบบเก็บหน้าท้องด้วย cardio ไปด้วยได้ทั้ง bodyweight ได้ทั้งหน้าท้องเตรียมตัวไป มา สูงหน่อย หมดรองเท้าไม่เอานะ รองเท้าไม่เอานะ ไม่เอามาทางนี้นะกลัวเหมือนกันค่ะ
2, 1.
กลัวแบบ กลัวเฉียว
Cycle 3.
<laughs> กลัวเฉียว เปลี่ยนข้างทุกคนหายใจหายใจหายใจสนุกก่อนสนุก
And work.
ไป up เออ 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 เออ
3, 2, 1.
เย้
Cycle 4 complete.
โฟแล้วค่ะทุกคนครึ่งทางแล้ว บิวขึ้นมาหน่อยเอามันๆหน่อยขออนุญาตถกขางเกงค่ะมันล้าง
Prepare work.
ไป
3, 2, 1.
เย้
Cycle 5 complete.
หายใจเข้าออกสม่ำเสมอทุกคน เตรียมตัว ยังไปต่อเกร็งหน้าท้องไว้
And
ว่าไป
3, 2, 1.
เย
Rest.
้
Complete.
ถ้ามีเวลานะคะเบนจะเล่นทั้งเช้าทั้งเย็นเลยเพราะเช้า25นาที เย็นอีก25นาที
Prepare and
ไป จะได้หลับสบายทุกคน ใครไม่มีเวลาเล่นเย็นรอบเดียวก็ได้
3,
มา
2, 1. Rest. Cycle 7 complete.
สุดท้ายแล้วทุกคนสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว เอ๊ะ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 
Prepare and work.
ไปใส่หนัก เอ
3,
เอ
2, 1,
เย้
and rest. Recover
โอ้ยข้างหลังร้องโอ้ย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 
1 minute.
มาค่ะทุกคนเป็นไม่เห็นขึ้นฟีดเลยอ่ะ ยังอยู่กันไหมคะ มองเห็นใช่ไหมคะ เสียงชัดเจนใช่ไหมคะเสียงชัดเจนพิมพ์111ให้หน่อยค่ะ เดี๋ยวเราไปท่าต่อไปกันค่ะทุกคนเอาเสื่อโยคะมา พักระหว่าง1 นาทีนะคะ เอาเสื่อโยคะมาเลยค่ะ ท่าต่อไปนะคะ ให้นั่งสบายๆ ให้นั่งสบาย สบายสบายมดท่านี้น้องมดยังไม่เคยเล่นเลย สบตาสบตาอะไรวะอย่างวะ <laughs> ทุกคนง่ายนิดเดียวพับตัวไป ขึ้นมา พับ เล่นเอวนะคะเล่นเอวนะคะขอบคุณค่ะคอมเมนต์ขึ้นแล้วคอมเมนต์ขึ้นแล้วดันให้หน่อยดันให้หน่อย สวัสดีทักทายกันยามเย็นค่ะ หายใจ เตรียมตัว ขวาก่อนนะคะลงพับมาที่ขวาก่อน หายใจก่อนนะทุกคน ค่อนข้างเหนื่อยในเซตในท่าแรกนะคะ
4,
ท่านี้นะคะจะเป็นบิดเอวให้เจ็บนิดหน่อยนะคะ
1.
พร้อมแล้วไป up ไป ช้าๆสวยๆ ขาซ้อนกันไว้เลยนะคะทุกคนมีเชือกเอาเชือกมัดไว้เลยให้มันติดกัน
2, 1. Rest. Cycle 1 complete.
เป็นไงคะสีข้าง <laughs> ทำหน้า <laughs> ทำหน้าหลบกล้องแบบ
Prepare.
เอาขวาก่อนเอาลง มาค่ะทุกคน วันนี้ท่าง่ายๆนะคะยามเย็นออกกำลังกายกับ Benny To Fit ค่ะ
3, 2, 1. Rest.
เย้
2, complete.
พี่วันนะคะพี่วันนานะคะบอกว่าพี่วันนาหรือพี่วันเนี่ยแหละค่ะไปทำบุญมาอนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ เดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่ ทำบุญแล้วดีค่ะทุกคนเป็นเดือนร้อนของประเทศนะคะเป็นเดือนร้อนมากใครมีโอกาสไปทำบุญนะคะจะเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีได้ดีมากๆใส่บาตรก็ยังดี สวดมนต์ก็ได้
3,
มา
2,
up
1.
up
Rest.
yeah
Cycle 3 complete.
สามเองเหรอตอนนี้เจ็บกล้ามท้องด้านข้างมากเลยนะคะเจ็บสีข้างสีข้าง
Prepare.
เตรียมทุกคนขวาลงอ้าว up เท้าชิดกันไว้เลย เท้าชิดเอิบลงให้สุดให้หัวเข่านะคะแตะเบาะเลย Up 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 มา มา
3,
บิดบิดบิด
2, 1.
เย้
Cycle 4 complete.
ครึ่งทางแล้วทุกคนครึ่งทางแล้วค่ะยังไปต่อกันอยู่ใช่ไหมคะ พี่มดผอมแล้วน้องเมย์บอกพี่มดผอมแล้วน้องเมย์มา
เร็วมาเร็ว
เมย์พี่มดผอมแล้วฉันผอมลงบ้างไหมพิมพ์ดีๆนะ พิมพ์ดีๆนะ ถ้าตอบว่าอ้วนด่านะ <laughs> ล้อเล่นเมย์รู้มดไม่ด่าใครเอ้ยไม่ใช่มดโค้ชไม่ด่าใคร
2, 1. Cycle 5 complete.
<laughs> เมย์บอกไม่กล้าพิมพ์ออกก่อน <laughs> กดออกกดออกง่ายกว่าพร้อมแล้วไปเอาบิดมา8 ครั้งทุกคน
3, 2, 1.
เย้
Cycle 6 complete.
ซิกแล้วค่ะทุกคนอีก2ยกค่ะนี่ท่าต่อไปมารอแล้วนะนึกขำในใจแล้วเนี่ย หมดต้องร้องแน่เลยอ่ะ ไปอ่ะอัพวันนี้เราจะเล่นแต่เอวข้างนะคะ เอวข้างเอวหน้าเราเล่นไปแล้วในท่าแรก พร้อม cardio บิดไปค่ะทุกคน ชิวๆบิด บิด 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 บิดไป ทำได้ไม่เร็วก็ไม่เป็นไรนะคะ
2,
ช้าก็บิดช้าไปเร็วแข็งแรงก็บิดได้เร็วหน่อย
rest. Complete.
สุดท้าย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 ถ้าแข็งแรงแล้วก็จะบิดได้ลึกและเร็ว นะคะเฮ้ยอ้วนมา
Prepare.
มาอัพ แอบมาดูแอบมาดู คู่หูคู่หูคู่หูเป็นคู่หูยินหยางยินหยาง ยินหยางยินหยาง
มาออกด้วยกันไหมคะ เอาเลยค่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วนิดเดียว
2, 1. Rest. Recover for 1 minute.
ให้2แล้วค่ะวันนี้เรามี4ต่อมาแวะได้ลิซ่ากันหน่อยไหม ยังไงนะ
เดี๋ยวท่าเนี้ย ต่อจากท่าเนี้ยหนูว่าไม่น่าจะได้แล้วท่าลิซ่าเนี่ย
ไม่ได้ ซ้อมมาท่าเดียว มาค่ะเดี๋ยวเราไปท่าต่อไปกันค่ะทุกคนระหว่างพักนะคะ1 นาทีนะคะใครที่มีเหงื่อไปเช็ดเหงื่อเลยใครที่ ยังไม่มีเสื่อโยคะไปคว้ามาค่ะท่านี้ต้องใช้เสื่อจริงๆทุกคนเพราะว่ามันจะเจ็บฝ่ามือมากๆงอเข้ามา ท่าต่อไปเดี๋ยวขออนุญาตหันหน้าไปหาทุกคนนะคะ
โอ้ตาย
จะได้มองเห็นกันชัดงอเข่านี้ แล้วบิดตัว
โอ้โห
บิด
เดี๋ยวร้องก่อนได้ไหมคะ
บิดนะคะ มันจะเจ็บเอวแต่ว่าคนละส่วนกับเอวเมื่อกี้ อ่ะลองไม่เชื่อลอง อ่ะงอเข่ามาค่ะงอเข่ามาบิดตัวบิดอีกข้างหนึ่งเห็นไหมมันเจ็บเอวใช่ป่ะแต่คนละส่วนกับเมื่อกี้ เอว <laughs> มอง มาทุกคน ทำตัวเป็นสามเหลี่ยมไว้งอเข่า กดหัวลงไปค่ะกดศีรษะลงไปเอาบิด ใครไม่ถึงเบาะไม่เป็นไรนะทุกคน
2, 1. Rest. Cycle 1.
ทุกคนเราได้ยินเสียงมดตัวจริงแหละ <laughs> ทุกคน
Prepare.
พร้อมแล้วไป นิดเดียว
2, 1.
เย้
Cycle 2.
เราจะเล่นแค่4เซตค่ะอีกเซตเดียวของท่านี้ ทุกคนปกติมดจะร้องงี้
2,
วันนี้มาร้องโอ๊ย ไป
3, 2, 1. Cycle 3 complete.
ต่อค่ะต่อค่ะเซต combo ท่าเซตนี้มี2ท่า ยกขาขึ้นมาเลยลอยไว้
And work.
อ่ะมือมามือมาเกร็งไว้
3, 2, 1.
ทุกคนคะไม่ต้องเล่นตามเบนก็ได้นะเพราะเบนเป็นคนที่สมาธิสั้นดังนั้นการที่แบบให้เบนอยู่ในท่าเดิมนานๆอ่ะเบนจะทำไม่ได้
Cycle 4.
ดังนั้นเบนจะต้องหาอะไรมาดึงสติตอนนี้คิดว่าตัวเองเป็นลิซ่า คิดว่าตัวเองเป็นลิซ่าอยู่กำลังซ้อมท่าเต้นลิซ่า
นะคะเพราะว่า
ใช่
มันทรมานมากท่าเนี้ย
มันทรมานมาก
3, 2, 1.
นะคะ
Cycle 5.
จริงอย่างที่น้องมดว่าต้องหาอะไรโฟกัสเนาะ มันทรมานมากท่านี้ ยังอยู่ยังอยู่ทุกคน
And
มา ขาฉากไว้ อัพอัพ คิดว่าอยู่ในผับ ท้องฉัน
2, 1. Cycle 6 complete.
ซิกเองอ่ะ ซิกเองเหรอ ซิกเองเหรอ
Prepare
ไปค่ะ
and work.
ว้ายทุกคนสู้ๆนะสู้ๆนะแข็งใจหน่อยต่อสู้กับหัวใจ ร่างกายเราไหวเชื่อโค้ช
3, 2, 1. Rest. Cycle 7.
อีกหนึ่งยกค่ะ ยกสุดท้ายทุกคน <laughs> วันนี้หมดตัวจริงมา
Work.
ไป ลอยมือไว้ ลอยขาไว้เกร็งหน้าท้องค่ะใช้น้ำหนักออกแรงที่หน้าท้องนิดเดียว
ไม่ไหวแล้ว
นิดเดียวมดนิดเดียวมดสู้มดสู้2 วิเย้
Recover for 1
นะคะในเวลาที่เราแบบบอกตัวเองว่าไม่ไหวแล้วอ่ะแล้วถ้าเราฟังคำพูดแรกของเราอ่ะเราจะทิ้งตัวเลยแต่เราบอกว่าอีก3 วินะอีก3 วินาทีเท่านั้นเราจะไปต่อได้อีก3 วิอีก5 วิ ตามคำพูดเราเลยค่ะถ้าเราบอกว่าเราได้นะมันต้องได้เราทำได้ค่ะสู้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  เอเอเอ ไปไป ท่าสุดท้ายแล้วทุกคน งองแงแล้วงองแง <laughs> บอกปวดท้องมาก เก็บเสื้อค่ะท่าสุดท้ายท่าสุดท้าย ท่าสุดท้าย ท่าสุดท้าย เดี๋ยวเรามาเล่นขานิดนึงนะคะขาด้วยเก็บเอวด้วยนะคะ กางขาออก กางขาออกนะคะ ท่าสุดท้ายนะคะ เหนื่อยนิดนึงนะ มา เราจะเล่นบน4บน8 บน4ล่าง4สควอตลงไป
5, 3, 2,
ชกบน
work.
อ่ะ1 2 3 4ล่าง5 6 7 8 1 2 3 4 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 5 6 7 8
1.
3 4 เย่
Cycle 1 complete.
<laughs> มีอย่าพุ่งมาทางนี้นะกลัว <laughs> กินมาเยอะด้วยสควอตลงไปทุกคน เอวเอา3 4 5 6 7 8 1 2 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 3 4 5 6 7 8
Cycle 2 complete.
โอ้ทุกคน มันไม่ไหวค่ะมันไม่ไหว
Prepare.
มันไม่ไหว1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8ข้างก็เยอะ4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4
Cycle 3 complete.
ถ้าเจ็บขานะคะย่ำไว้ sumo squat ค่ะ
Prepare
ลงไป
and work.
1 2 3 4 5 6 7 8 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 5 6 7 8
3, 2,
3 4
Rest. Cycle 4 complete.
ครึ่งทางแล้วทุกคน
Prepare and work.
5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 5 6 7 8 5 6 7 8 5 6 7 8
2, 1. Rest. Cycle 5 complete.
ได้ยินเสียงลมหายใจไหมคะ เหนื่อยนะคะท่านี้
Prepare and
สี่ข้างอ้าว1
work.
2 3 4 5 6 7 8ลงอีก5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 5 6 7 8 5 6 7 8
3, 2, 1. Cycle 6 complete.
ใกล้จบแล้วค่ะวันนี้4ท่าเท่านั้นเอง
Work.
ไป5 6 7 8 5 6 7 8 5 6 7 8 5 6 7 8 5 6 7
1. Rest.
5 6 7 8
Cycle 7 complete.
Yes เซตสุดท้ายเหลือเท่าไหร่ใส่หมดเลยนะ
Prepare
หมดแล้วค่ะ
and
ได้เลยค่ะ
work.
6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 5 6 7 8ทุกคน5 6 7 8 5 6 7 8
3, 2, 1.
เย้
Recover for 1 minute.
เดี๋ยว cool down กันค่ะทุกคน เดี๋ยว cool down กัน เราใช้เวลาคุ้มค่ามากๆน้องมดมีเวลาน้อยที่ยามเย็นนะคะเดี๋ยวนางกลับไปทำงานต่อนะก็เลยขอมาออกกำลังกายด้วยสัก20 นาทีเนี่ยนางออกเวลา25 นาทีกับเบนน่ะผอมลงไหมคะทั้งบ้าน น้องผอมลงมาตั้งแต่วันที่น้องมาเนาะ วันที่ น้องมา ไม่ผอมหรอกไม่สวย
ไว้
<laughs> อิจฉานะ
กล้องเห็นค่ะทุกคน
เห็นใช่ไหม
เห็นค่ะ
ให้ภาพมันฟ้องนะ
ให้ว่ามันฟ้อง
มา cool down กันดีกว่าค่ะทุกคน ย่ำขา ลง cool down แล้วค่ะหายใจเข้าออกสบายๆสม่ำเสมอ โยกค่ะซ้าย ขวา โยกไปเรื่อยๆค่ะให้ขาด้านในนะคะรู้สึกตึงเหยียดตึงนะคะ
5,
เกร็งหน้าท้องไว้ดันไปแต่สะโพก
3, 2, 1. Work.
ย่อลงไปเลยค่ะ ย่อลงไปเลยเปิดปลายเท้าขึ้นมาจับ
โอ้ย
โอ
โอ้ยไม่ถึง
หมดอีกนิดนึงยกตัวไปยกตัวไป
3, 2, 1. Rest.
เปลี่ยนข้าง ค่ะ
Cycle 1 complete.
เปลี่ยนข้างค่ะจะได้ไม่เจ็บเพราะว่าน้องก็หยุดออกกำลังกายมาหลายวันมากน้องมดก็หยุดออกกำลังกายมาหลายวันมากเลย
Prepare.
วันนี้พาเยอะหน่อย
Work.
พับมาด้านหน้าค่ะ เปิดตัวต้องดันสะบักขึ้นค่ะเงยหน้า กดลงไป ย่อลงไป ย่อลงไป
3, 2, 1. Rest. Cycle 2
ไขว้ค่ะไขว้
complete.
ชูขึ้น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  <laughs> วันนี้มดตัวจริงทุกคนตั้งแต่ออกกำลังกายด้วยกันมานั้น
Prepare and work.
นางแอปร้องตลอดเลยมีวันนี้ตัวจริงมาค่ะ ขึ้นค่ะเปลี่ยนข้างเฮ้ยแต่นางก็น่ารักนะจะบอกให้ สวยนะ แฟนเยอะด้วย
3, 2,
ยืนค่ะเสร็จแล้วสะบัดสะบัดสะบัด
1. Cycle 3 complete.
เกร็งหน้าท้องค่ะเกร็งหน้าท้องนับ
Prepare
หนึ่ง
and
ฝึกเขมวกันปล่อยก่อนปล่อยสบายสบายก่อน ปล่อยสบายสบายการที่เราฝึกนะคะเป็นการสร้างเข็มขัดให้หน้าท้องเราแข็งแรง1 2 3อึ๊บ ฟีบเข้าไปฟีบเข้าไปนับ1 2 3 4 5 6 7 8 10ปล่อย โอ้ โอ้หน้าท้องเรานะคะมันมีกล้ามเนื้อที่เรียกว่าเข็มขัดนะคะที่เป็นส่วนในการรัดกันหน้าท้องย้อยอะค่ะหน้าท้องแบบเล่นตั้งนานไม่ครึ่งนาทีบางทีเราก็ลืมเล็กๆน้อยๆอ่ะพร้อมนะ1 2 3อึ๊บ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะปอ เดี๋ยวเบนสอน น้องวันไว้ใกล้เลยเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงกัน นะคะเดี๋ยวเบนสอน เข็มขัดที่อยู่ตรงสะดือนะคะทุกคน ให้แอนตูดไปด้านหลัง แอนตูดไปด้านหลังก่อน และขมิบตูดเข้ามาเกร็งหน้าท้อง หายใจออก ให้ท้องแบนที่สุดแล้วหนีบตูดไว้หนีบหน้าท้องด้วยแล้วนับอึ๊บ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วปล่อย มันไปคือหน้าท้องล่าง ลงไปถึงต้นขา รู้สึกแบบนั้นไหม
เจ็บเลย
ใช่เจ็บตรงนี้ค่ะมันคือหน้าท้องล่างทุกคนเวลาเราอึบอ่ะมันจะมีหน้าท้องบนถ้าเราอึบด้านบนอย่างเงี้ยอึบข้างบนนะคะมันจะเป็นหน้าท้องด้านบนแต่ถ้าเราใช้การอึบแล้วบีบตูดเข้ามา เห็นไหมคะกล้ามเนื้อขาเป็นก็ทำงานก้นบีบไว้ จะโดนท้องล่างจะถูกใช้แต่ถ้าทำ 2-3 วิจะไม่รู้สึกอะไรลองทำ
ย่อได้ไหมคะเพราะว่าเดี๋ยว หนูก็พยายามไปนี่
<laughs> มันย่อก่อนย่อก่อนแล้วขึ้นมาดันขึ้นดันขึ้นดันขึ้นอึ๊บอ่ะเกร็งเกร็งทั้งหน้าท้องเกร็งหนีบไว้เรานับให้ได้10 1 2 3 4 5 6 7 8 9เจ็บหน้าท้องตรงนี้ค่ะทุกคนและหน้าท้องตรงนี้คือเราต้องฝึกทุกวันค่ะว่างตอนไหนก็ฝึกระหว่างรอต้มไข่ไข่ยังไม่เดือดนะคะก็ฝึกเกร็งหน้าท้องไว้นะคะฝึกทุกวัน
อย่างว่า ย่ออย่างเงี้ยค่ะทุกคน
ต้มไข่ อยู่ตรงหม้อข้าว <laughs> พ่อเดินมาพ่อ
พ่อถีบตกหม้อเลยค่ะ
ถีบตกหม้อไปเลยค่ะ
ท่าอะไรคะทุกคน
<laughs> เช้ามาหลับตามายืนแล้วเขย่า
ท่าหุงข้าว
หุงข้าว
ใช่เมื่อไหร่จะสุกเมื่อไหร่จะสุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อไหร่สุกระหว่างออกกำลังกายได้ตลอดเวลาว่างตอนไหนก็ออกตอนนั้นค่ะใครว่างเช้าก็ออกเช้ากับ Benny To Fit ใครว่าง ตอนเย็นมาออกกับเบนนี่กับมดฟิตมดซ่า Benny To Fit กับมดซ่า
ไม่เข้ากันเนาะ
เข้ากันไหม
มดซี่อะ
มดซี่เบนนี่กับมดซี่เหมือนลิซี่ดังดวงยังไงกันก็ไม่รู้เลยอ่ะ
เพราะพร้อมชื่อเลย มดซี่ดวงมดซี่ดวง
มดซี่ดวงลิซี่ดวงตอนเย็นเจอกันกับลิซี่ดวง
เพื่อนจะจำแม่นนะคะ
เพื่อจะ
อันนี้คือเพื่อนจะจำแม่นเลยเว้ยลิซซี่ลิซซี่อย่างนี้
ไม่ได้นะ นะ
อาจจะเป็นฉายาลิซซี่ก็ได้ค่ะอันนั้นเขาลิซ่าใช่ไหมคะที่เขาดังอันนี้ลิซซี่ค่ะ
ชื่อลิ อันนี้ ลิซี่ทายาด้วยเดี๋ยวก็หาย
ไม่ต้องให้หมอผ่าตัดออกแล้วเนี่ย
ให้หมอตัดออกอะ โอเคค่ะวันนี้พอหอมปากหอมคอสนุกสนานไปกับ Benny To Fit นะคะแล้วถ้าอยากแบบฟิตแบบสุขภาพดีก็ลองเล่นตามพวกเราดูนะคะออกกำลังกายง่ายที่บ้านเลยยิมปิดก็ยังฟิตไปด้วยกันได้นะคะพวกเราไม่เคยเข้ายิมนะ
ไม่เคยค่ะหนูมาออกบ้านโค้ชตลอด
ใช่ก็เล่นกันอยู่อย่างนี้เนาะไม่เล่นหน้าบ้านก็เล่นในบ้านเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เล่นกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เล็กลงได้ด้วยจริงๆแล้วไม่ออกกำลังกายมดก็ยังหุ่นดีอยู่เพราะว่ามดคุมอาหารเป็น
ใช่ค่ะหรือว่าจะมีตัวช่วยในส่วนของที่ว่าเรากินโปรตีนถึง
ดังนั้น ค่ะ อ๋
เราก็จะไม่โหย
อ ใช่เพราะโปรตีนถึงสมองมันอิ่มโปรตีนที่เราทานเป็นโปรตีนชนิดน้ำนะคะชงน้ำดื่มนะคะซึ่งเราเห็นของอ่ะที่เรากินเข้าไปอะค่ะเราเลยมั่นใจนะคะใช่แล้วแต่ละแก้วนับแคลได้ดังนั้นอยากได้ตารางดีๆอยากเข้าโปรแกรมอยากฟิตแบบน้องมดอยากฟิตแบบเบนก็
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
inbox เข้ามาในเพจของพวกเราได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราส่งตารางให้ใครที่ยังอยากฟิตแบบยังไม่พร้อมทานโปรตีนนะคะก็ลองรับตารางฟรีไปลองเล่นดูก่อนนะคะมีให้ทั้งอยากเสียตังค์ก็ได้อยากฟรีเราก็มีให้
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าเราแบบว่าเราก็ถือว่าช่วยใช่
นะ เราสวยใจดี เราสวยใจดีมีธรรมะในใจแน่
เราก็ต้องแบ่งๆกันนะคะทุกคนเราจะสวยคน่เดียวแล้วมันรู้สึกยังไงไม่รู้เนาะเราต้องสวย
ใช เนาะ เนาะเดี๋ยวเขาพิมพ์มาสวยเหรอ
สวยแบบ เอาสวยค่ะสวย
อ่ะสวยสวยใครว่าไม่สวย <laughs> ตอนนะคะไปละค่ะเดี๋ยวเราไปตบกันเองหลังไมค์นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Prepare.